สวัสดีพี่ๆชาวสวนทุเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับก้องเอ็กซ์ตร้าเคลียร์ครับ ก็มีพี่ๆชาวสวนหลายๆท่านนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามาว่าช่วงประมาณนี้ลูกประมาณเท่ากำป๋องเท่ากำปั้นอย่างเงี้ยครับ ผมให้ฉีดพ่นอะไรนะขึ้นไปทางใบเพื่อที่จะบำรุงผลจนถึงเก็บผลผลิตนะ ผมจะบอกว่าเราใช้แค่ตัวเดียวนะคือเจ้าตัวดูที่ดูที่เนี่ยเป็นธาตุอาหารกลุ่มโปรตีนนะครับก็มีหน้าที่แบ่งเซลล์ขยายรูปเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำหนักให้เขานะครับใช้แค่ตัวเดียวเฟี้ยวทั่วไทยแน่นอนไม่ต้องบวกฮอร์โมนตัวอื่น ไม่ต้องบวกธาตุอาหารเสริมตัวอื่นนะครับใช้แค่บวกกับยาป้องกันแมลงแล้วก็ฉีดขึ้นไปให้เขาตั้งแต่ช่วงประมาณนี้นะ ช่วงประมาณนี้หรือว่าช่วงหางแย้ไหมเนี่ยฉีดยาไปยันจนถึงเก็บผลผลิตนะครับ มันจะช่วยอะไรหลายๆอย่างให้พี่ๆหนึ่งก็คือที่สำคัญที่สุดก็คือลดต้นทุนให้พี่ๆนะพี่ๆไม่ต้องผสม หรือว่าซื้อยาทีละหลายๆตัวเนี่ยมาผสมรวมกันตกถังพันลิตรอย่างเงี้ยตกถังหนึ่งก็ประมาณ ห้าหกพัน แต่ว่าตัวเนี้ยตกถังพันลิตรเนี่ยไม่เกินพันห้านะถ้าใช้เจ้าตัวดูที่บวกกับยาป้องกันแมลงนะครับส่วนนี้ก็ฉีดตั้งแต่ช่วงหางแย้ไหมเลยนะก็อย่างที่พี่ๆเห็นจนถึงตอนนี้แหละนะก็ลูกของเขาก็สวยดีนะครับแล้วก็ผมจะแนบแนบรูปภาพให้ดูว่า ใช้ของเราใช้เจ้าตัวดูเท่เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าสวนนี้ก็ใช้เข้ามาสองปีแล้วก็รู้ผลงานกันดีพี่เขาเลยไว้วางใจที่จะใช้เจ้าตัวดูเท่เนี่ยต่อเนื่องนะจากปีที่แล้วมาสู่ปีนี้นะครับก็ นี่แหละครับช่วยให้เขาหนามก็สวยนะตัดออกมาเนี่ยสวยฟิ้งครับไม่ต้องห่วงนะแล้วก็สวนนี้เนี่ยมีบวกเจ้าตัวเอ็กตาเคลียร์ของผมไปด้วยเนาะ ก็บวกตั้งแต่ทุกรอบอะฉีดยาทางใบตอนไหนพี่แกบวกเอ็กตาเคลียร์ขึ้นไปทุกรอบเนาะ ก็เนี่ยแหละครับอย่างที่พี่ๆเห็นเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวผมพาเดินไปดูตัวอย่างอีกสักต้นหนึ่งเนาะไป เนี่ยครับ อย่างนี้ก็ฉีดพ่นเจ้าตัวดูที่เหมือนกันนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เนาะ ไว้ลูกเยอะๆลูกไม่ถีบกันแน่นอนครับอย่างเช่นต้นเมื่อกี้นะมันมีรุ่นนี้ด้วยใช่ไหม มันมีรุ่นนี้ด้วยนะต้นเมื่อกี้แล้วก็มีรุ่นรุ่นข้างบนหัวผมเนี่ยนะครับมีสองถึงสามรุ่นเนี่ยมันก็ไม่ถีบกันเนาะ มันก็อยู่ได้นะครับ นี่อันนี้จะเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยนี่ไว้ประมาณสักร้อยลูกได้นะครับร้อยลูกก็กำลังดีเพราะว่าต้นอายุประมาณเก้าปีเนาะโตแน่นอนครับแล้วก็ที่สำคัญเนาะการให้น้ำช่วงนี้ก็มีส่วนสำคัญเพราะว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะส่วนนี้ก็ให้น้ำห้าสิบนาทีครับวันเว้นวันนะครับช่วงนี้ที่จริงก็ อยากที่จะดันทั้งสวนเพราะว่า มันอย่างนี้ก็เยอะแล้วนะมันต้องใช้พลังงานเยอะต้องใช้น้ำเยอะแต่ว่า รุ่นหลังอ่ะมันเยอะกว่ารุ่นที่อ่ากำลังจะพลิกลูกขึ้นมามันไม่ต้องการน้ำเยอะขนาดนั้นนะครับถ้าดันน้ำเยอะไปพวกนั้นก็จะร่วงเพราะว่าอ่า มันต่อกันหมดนะครับน้ำมันต่อกันหมดเราก็เลยจำใจที่จะต้องให้เป็นห้าสิบนาทีที่จริงมันดันเป็นชั่วโมงชั่วโมงยี่สิบได้นะถ้ายิ่งดันน้ำดียิ่งโตไวครับแล้วก็ที่สำคัญนะ ต่อไปเนาะทางดิน เพราะว่าส่วนนี้เนี่ย เรามีการ ฉีดพ่นสารแพคโคเบตโซนะมันจะส่งผลกระทบทำให้รากตีปมนะครับ เมื่อรากตีปมเนี่ยการดูดกินอาหารของมันเนี่ยมันจะกินได้น้อย กินได้ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ารากเขาตีปมนะครับรากเขาออกหากินอาหารไม่ได้เนาะมันเลยทำให้ระบบรากระบบดินเนี่ยเกิดความเสียหายนะเพราะว่าเจ้าตัวสารแพคโคเนี่ยมันไปบล็อกจิ๊บไว้นะไม่ให้จิ๊บเขาทำงานได้เต็มที่ จะเห็นว่าขั้วมันจะไม่ยาวนะถ้าใช้สารแพคโคขั้วจะไม่ยาว แต่ว่าเรามีวิธีแก้ก็คือใช้เจ้าตัวเอ็กตร้าเคลียร์เนี่ยนะในช่วงนี้เลยนะฉีดพ่นลงดินนะปรับสภาพดินปรับค่า พี เอช ดินนะล้างสารพิษที่ตกค้างดินออกไปกระตุ้นการแตกรากฝอยนะครับเพราะว่ามันมี triple phosphate ทำให้ พวกจิ๊บพวกอะไรเนี่ยเขาทำงานได้ดีก็คือไปกระตุ้นจิบเบอรินให้เขา ยืดให้เขาขยายนะการให้ปุ๋ยลงไปต่อไปนี้นะครับล้างดินเสร็จแล้วก็อีกสัก เจ็ดถึงสิบ วันเรามาให้ปุ๋ยนะ มันจะกินอาหารได้ดียิ่งขึ้นมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยเรื่องดินเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าต้นไม้เนี่ยกินอาหารทางดินประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ส่วนเราฉีดให้ทางใบเนี่ยนะเป็นแค่อากาศธาตุธาตุอาหารทางใบเนาะเป็นแค่อากาศธาตุนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับทางดินสำคัญพี่ๆจะให้ปุ๋ยสูตรอะไรก็แล้วแต่เนาะ ถ้าเราไม่มีไม่ทำตรงนี้ก็คือฉีดพ่นเจ้าตัวเอ็กตร้าเคลียร์ลงดินเนี่ยมันจะกินได้น้อยมากเนาะผมจึงเน้นย้ำว่าเรื่องดินเป็นเรื่องสำคัญพี่ๆจำเป็นที่จะต้อง ฉีดเจ้าตัวเอ็กตร้าเคลียร์ลงดินให้ได้เนาะถึงพี่จะไม่ใช้ ตัวดูที่ก็ตามแต่จำเป็นที่จะต้องฉีดเจ้าตัวเอ็กตร้าเคลียร์เนาะเดี๋ยวเรามาปิดคลิปตรงนี้ก่อนจะปิดคลิปนะเดี๋ยวอยากให้ตากล้องเนาะ ซูมขึ้นไปให้เขาดูหน่อยกระดุมข้างบนเนาะต้นนั้นเป็นกระดุมนะครับต้นใหญ่เป็นกระดุม ไม่รู้ว่าจะเห็นกันชัดไหม เนี่ยกระดุมก็ฉีดได้ครับฉีดได้ทุกยี่ห้อเลยไม่ว่าจะเป็นกระดุมหมอนทองพวงมณีนะครับชะนีฉีดได้หมดแหละนะของเรานะไม่ว่าจะเป็นเบญจพรรณต่างๆฉีดได้หมดครับนี่ก็เป็นสภาพสวนโดยรวมของพี่ๆเขาเนาะก็เดี๋ยวให้ ตากล้องถ่ายมามุมนี้นะก็ จะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะพี่ๆสนใจยังไงนะในเขตจันทบุรีระยองตราดนะครับพูดคุยสอบถามหรือว่าให้ผมเข้าไปที่สวนแบบนี้ได้ผมมีบริการส่งตรงถึงสวนนะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนอยู่ทางภาคใต้นะกิ้งกั้งมาผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะแล้วก็โทรมาได้เดี๋ยวส่งเคอรี่ไปให้ส่งขนส่งไปให้นะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับสำหรับส่วนนี้ที่ใช้ของเราเต็มระบบนะถ้าพี่ๆมีข้อสงสัยโทรมาครับขอบคุณมากครับ